กินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตาย เคยทำเสียงเคยถึงเสียงวัน
เนาะกิฟดีมากดีมากเสียงเขาตรงร่องเสียงกับเพลง แพรวกับมิงก็คือดีขนลุกเลยวันนั้นดีทุกคนเลยจริงวันนั้นดีทุกคนเลย
สยามชายแดนสุดแสนกันดารตำรวจทหารอาสาลูกพ่อสยามเล่นกีฬาฆ่าคนจนแทบทุกอย่างสนาม กับสนามโลกี ชายเนื้อดาชายทรงชาตาบนเขาและลำธารน้ำสุสานบนที่ ลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่บ้านกุฏิทุ่งลุงสม นักลบนิรนาม
จัดเพลงได้ดีมาก ก่อนนะ ใช่วันนั้นปล่อยสุดทุกคนไม่มีใครอ้อมเลยใช่ครับพี่ยาก็โดนกันไปหนึ่งชุดก็เลยไม่มีใครอ้อมเลยน้องไม้เสียงดีมากขอบคุณครับ ซื้อคุณเปลี่ยนเมื่อกี้อันมันดีเลยครับพี่ขอบคุณพี่นาครับผม จัดเพลงให้ดีมากคือผมเริ่มหันมามองเหมือนเดิมเหมือนเมื่อก่อนตรงที่ว่า หันมามองว่าใครที่เหมาะกับเพลงอะไรแล้วผมก็เลือกเลย ก็เลือกเพลงที่เหมาะกับเขา ใช่ คู่ครอง คู่ครองก็คือดีมากคู่ครองก็ดีครับคู่ครองก็ดีคู่ครองก็คือดีคู่ครองนี่คือ ละมุนแล้วก็ร้องไม่ตกร่องกันเลยนะครับเป็นเพลงที่มั่นใจ
ลามไปถึงคนงามทุกคน
น้องปารีนาที่อยู่สงขลานาวีน้องยามารีสาวปัตตานีนามน คือน้องไปดาสาวจะนาอีกคนคือน้องติวัน
น้องเดียน
มี
ยนซีบีซีตอน
นามนเมืองนารา
มีน้องมีนาง
คือผมมองมากับเจมันเหมือนแบบมันเหมือนพี่น้องที่แบบว่าออกมาร้องเพลงใช่ป่ะแล้วมันใส่แว่นอ่ะมันเหมือน ไอ้ไม้มันเหมือนเด็กที่แบบว่าพี่พี่พี่หนูไปด้วยแล้วก็อยากใส่แว่นเหมือนพี่อ่ะ ไปคอนเสิร์ตให้กลับมาปวดขาอีก3 วัน <laughs> จริงพี่หนึ่งมันสนุกจริงๆ แล้วคิดภาพดิว่าคอนวันเกิดผมอ่ะยังสนุกขนาดเนี้ยแล้วคอนเสิร์ตวันไหว้ครูมันจะขนาดไหน จริงงั้นเราต้องซื้อทุกคน ไหว้ครูก็มีคอนเสิร์ตนะแล้วคุณดูได้2 วันนะไม่ใช่ดูลิเกได้เดียวคุณดูคอนเสิร์ตอีกนะ จริง
ก็ยังก็ยอดที่ต้องน้องหาดีดอด้วยนะใส่นัดใส่นี้ยอดเทวียาลายำบนยำมี น้องปรีปราไม่มียานาน้องปาปีมาดวงใจ
น้องมาริ
เต้นกันให้วัดแตกไปเลยพี่น้ำ <laughs> เต้นกันให้วัดแตกไปเลย
แม่แก้วตาเมืองตูนนาเกาะตะรุนมา
เดี๋ยวซื้อวันนี้ตอนนี้ดีกว่าไปเลยครับ พี่อุ้มไปเลยไปซื้อตอนนี้เลย งานไหว้ครูซื้อกลุ่มปิดแต่ไรหน้างานคะ หน้างานเดี๋ยวยังไม่ได้ชี้แจงราคาครับผม ครับผมจัดที่เดิมครับที่วัดปักแรดที่เดิมครับผม ที่เดิมที่เดิม
เสียตุนละไม น้องดีน้องโรยน้องยำโรยวิไลต้องฝากสลามชาวอิสลามทั่วไปคิดถึงตามวัยสลามจากใจ ของบัง
ส่งเสียงกรี๊ด ดีใจแต่วันสุดท้ายแล้วคู่เอวหน่อยมาแอบรักเธอมาจนล้น ฉันตามที่เธอเหมือนกันที่รู้จะเอายังไง มันก็เหมือนจะดีเพราะว่าบางที
แต่แอบรักกับมันเรียนนะคือแอบรักมันเป็น เพลงที่มันสามารถเข้ากันได้ทุกจังหวะ ปัญหาเรื่องเสียงผมว่าวันนั้นน่ะไม่มีปัญหาเรื่องเสียงนะ อันนี้ผมพูดจริงๆนะคือ วันนั้นน่ะมันไม่ได้มีปัญหาเรื่องเสียงอะไรเลยนะครับ ผมก็ว่ามันก็เป็นเสียงที่ปกติออกไลฟ์สดเป็นปกติ เพราะว่าในที่ผมเปิดอยู่ตลอดอะ อ๋อไอปัญหาเรื่องเสียง ดังใช่ไหมครับอ๋อไอเสียงดังก็ เราอาจจะมันมีถามว่ามันมีปัญหาไหมมันผมว่ามันมีปัญหาอยู่แล้วแหละ นะแต่เราอาจจะต้อง ขออนุญาตแล้วก็อย่างหนึ่งคืออาจจะต้อง เราเพราะเราทำอะไรขออนุญาตเสียงตลอดอยู่แล้ว เราอาจจะต้องเริ่มไวหน่อยเพื่อให้ ทุกอย่างมันจบภายในไม่เกินตีหนึ่ง ประมาณนี้ครับแต่คอนเนี่ยผมสามารถควบคุมได้ให้จบภายในแบบ เที่ยงคืนอย่างเงี้ยเราก็เริ่มไวหน่อย วันนั้นลงตัวสุดทั้งนักร้องวงดนตรีแดนเซอร์ใช่ครับวันนั้นของจริงแล้วก็จะเป็นอย่างนั้นตลอดไปนะครับจะเป็นอย่างนั้นตลอดไปก็จะพยายาม เขาเรียกว่าอะไรพี่หนึ่งรักษามาตรฐานเอาไว้อะ ใช่ไหม รักษามาตรฐานเอาไว้ ใครที่ซื้อกลุ่มปิดวันนี้อนุมัติไวมากนะครับแนะนำนะครับให้ซื้อวันนี้นะครับแนะนำนะ มีโนมีดะน้องก็ยะก็ยอมีโนสีตอน้องหาบีนอด้วยนะใส่นั้นใส่นี้ย้อนเยวียลายามนยามี ปอดีปอดา น้องสาลีนาแม่แก้วตาเมืองตูน ปีที่แล้วไหว้ครูเต้นกันพักปีจะไหว้ครูเต้นกันขนาดไหน <laughs> ต้องรอดูนะครับผม มีโนมีนะน้องก็ยะก็ยอมีโนสีตอนน้องหามีโนด้วยนะ ใส่นั้นใส่นี้ย้อนเยวียลา หวานเจี๊ยบ <laughs> ผมว่าหลายคนก็คงคิดถึงแบบคิดถึง feel เนี้ยที่มานั่งคุยกันนู่นนั่นอะไรเงี้ย ถ้า น้ำจะนั่งสวยๆบ้างล่ะ แต่ไงนะพี่น้ำ น้องอย่างนั้นเป็นไม่ได้พี่น้ำต้องเป็นแกนนำเพราะเราเต้นนำทุกคนตลอด รีวิวคุณน้ำเต้นไปแล้วหน่อยค่ะสุดยอดครับ ให้คำว่าสุดยอดสุดซอยเลย <laughs> ถึงขั้นลิเกทั้งคณะต้องมาดูครับ
พระเอก ลุงฟ้า ไว้ใหม่ ขอกราบด้วยใจ ปฏิพัฒน์ ฝาก
เด็กมาก
อั ชรส บทบาท จากคำของปราชญ์กวี
ประมาณ21ครับ
ขีตะสมัย ไทยโบราณ
โหโคตรผอมเลย
บูรณาการ ลิเก
ชุดเหลืองมอสครับ
สืบสาน ตำนานเสน่ห์ยังทุ่มเท เต็มที่ ฝากไว้ ในใจ นะแม่จ๋า ฝากชื่อรุ่งฟ้า บารมี
ใช่ครับไอ้มอสครับ เนี่ย ดูมาร้องก่อน
หนูเป็นพระเอกคนใหม่
<laughs> วัยละอ่อนพี่หนุ่ย
ขอฝากน้ำเสียงใสๆไว้ในใจ
วัยละอ่อน อายุ
น้องพี่
21พี่น้ำ
พระเอกสกุลหุ่นดาราหนูชื่อปีดาบารมี
ยังเหมือนเดิมนะมอสก็คือร้องเพี้ยนเหมือนเดิมอะ <laughs> สวัสดีครับพี่เจนนี่ครับผม FC กฤษฎาบารมีครับผมสวัสดีครับ อ้าว
นะ
ตูตา มาไง
คุณแม่ทำหล่นปูมาฝาก
ทำอะไรนะ
หล่นปู
โหกำลังหิวข้าวอยู่พอดีเลยนะเอามากินหน่อยสิหืม
แล้วมีข้าวสวยไหมล่ะนะ
ไม่เดี๋ยวกินแค่แบบกินผักก็พอเดี๋ยวเราไปกินทีเดียวเลยเนาะ
ไงเดี๋ยวเขาจะไปกันแล้ว
จะไปยัง
เขาบอกว่าเดี๋ยวก็จะไปกันแล้วเขาบอกเขามาบอก
แต่พูดแบบพูดน่ารักน่ารักสิ
เออสักคนสวัสดีค่ะ ให้สิมาดูกันนะคะถ้ามาดูกันกันเยอะก็ขอบคุณนะคะ
สวัสดีน้องไทยดูคนขำกันเอาไอ้คิดอะไรนะเอ้า
นี่ก็เป็นวันของเราที่ก็ใช้ชีวิตกันถ้าเป็นคนใช้ชีวิตก็เป็นความสุขมาก
มันพูดเหรอคือใช้ชีวิตกัน ไปกันทุกคนพูดยังไงวะ พูดไงเดี๋ยวสอนพี่พูดเลย
กินข้าวไหม
กิน
กินข้าวไหม
ข้าวไหมกินข้าวไหม
เอาไม่เอาเหรอ
เอาไปเอาเหรอ
กินน้ำไหม
เอากินน้ำไหม เออ คือวันนี้เรานัดไปกินข้าวกันทุกคน วันนี้เรานัดไปกินข้าวกัน แล้วแม่น้องไทยก็ทำนี่มาให้ เขาทำอะไรนะ
ส่วนปู
หล่นปูมาให้เพราะเมื่อวานเนี่ยแม่น้องไทยกลับมาช่วยทำความสะอาดบ้าน โอ้ยเขาทำอย่างนี้เลยทุกคน นี่ปูเป็นตัวเลยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวดูทีมก่อนนะทุกคนแม่เราจะได้แบบจะได้ไทยได้เลย
เอาช้อนไหมเอาช้อนไหม
ไม่เป็นไร
กินแล้ว
เออจิ้มเลยไทยกินยัง
กินแล้วหนูกินมา
อร่อยไหม
แล้วอร่อย
เฮ้ย มันขนาดนี้เลยเหรอ
ถ้าเป็นข้าวสวยมันจะเลิศมาก
เหรอ
ใช่
โอ้ยแมวน่ารักเนี่ย แล้วนี่คือเนื้อปูเหรอ
อันนี้มัน
หมูใช่ไหม
หมูผสมกับปู
อืม ทำขายได้นะ มีใครสั่งปะ มีปะ
อร่อย
เฮ้ยทุกคนอร่อยว่ะ มีใครสั่งปะ มีใครสั่งยายสีภาษีปะเนี่ย ทุกคน
เขาชอบทำแล้วนะเขาจะทำให้กินทีต้องบอกว่าอันนี้อยากกินหล่นปูแล้วเขาถึงจะทำให้กิน
มี สั่งชอบกินว้าย
เนี่ยจริงๆอะต้องใส่พริกอันนี้ใส่พริกกับมะม่วง
ใส่อะไรใส่อะไร เหรอ
ใช่แล้วก็คลุก มันเป็น
น่าทาน มีใครสั่งปะส่งหน้ารถเกียร์พวกนี้ กูไปรับออเดอร์มั่วเดี๋ยวว่าสีทำไม่ทันวุ่นวาย เปิดเลย <laughs> พี่น้ำอร่อยมาก อร่อยมาก อุ้ย อุ้ย เขาแถมไม่เห็นด้วยเนี่ย
ใช่เขาจะมีต้องถ้าสูตรเขาจะมีมะม่วง
โรยเหรอ
โรยแล้วก็พริกกับผักชี
แล้วคลุกให้มันเข้ากันเหรอ
แล้วคลุกให้เข้ากันแล้วก็กิน
โอ้ กินเหรอ กินเหรอ
กินนะ
กินไหมกินไหม กินไหม
ข้าวเหรอ
ข้าวเหรอข้าวเหรอ ข้าวเหรอกินไหมข้าวเหรอข้าวปะ ข้าวปะข้าวเหรอ อะไรนะก่อนนะ หิวข้าวเลยสองชุดนั้นพี่ผมเขายังไม่ได้เปิด <laughs> เขาไม่ได้เปิดโอแค่พูดเล่นโอแค่บอกอร่อยถ้าเปิด
แต่หนูรับไปปุ๊บแม่ตกใจ
เออแม่ทำไม่ทัน <laughs> โอ้ยท้ายอร่อยอ่ะ แล้วปูมันคือปูอะไรอ่ะ
ปูดำ ปูดำแต่ว่าเป็นปูแบบไม่เค็มอ่ะ
อ๋อคือแค่มันมีกลิ่นปูใช่ไหมอ่ะ
ใช่แต่ปูมันก็อร่อยนะถ้ากินปูอะกัดปูอะก็คือรส
พอดีเตรียมข้าวเปล่าไป พี่น้ำอร่อยจริง พี่น้ำจริงๆนี่คือแบบไม่ได้โกหกแบบไม่ได้แบบ คือผมเป็นคนไม่กินไม่เป็นนะ พี่กุ๊กไก่ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมลงไลน์ปุ๊บผมโอนให้พี่เลย ไม่ต้องห่วงครับเรื่องนี้เรื่องเล็กครับพี่ ไม่โกงครับพี่ไม่ต้องห่วงครับ โอ้โห
ถ้ากินกับข้าวอ่ะเลิศ แล้วก็เพิ่งจะกินมาซึ่งชาม
พี่หนึ่งใช้มันไม่ได้ขาย สองเนี่ยแค่เนี่ยเป็น10ชุดแล้วเนี่ย
<laughs> เอาละ ถ้าหนูรับไปเดี๋ยวแม่หนูตกใจ
ไม่เหรอถ้าทำไม่ทัน
เอาละ
พี่หนึ่งจะอร่อยจริงอร่อยแบบอร่อยเลยอ่ะแบบเฮ้ย ไม่ธรรมดานะ
เขาชอบสั่งให้เขาทำเขาไม่เคยทำให้กิน
อืม แล้วเขาจะไปกันยังอ่ะ
อะไรกันแหละ
ไป โอ้ยอร่อยแล้วนุ่นได้ป่ะนุ่นได้ป่ะได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้
โอ้ยอร่อยอ่ะตาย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  พี่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าไหมเนี่ย
ไม่ต้องคือชุดนี้ก็ดี
ฮะ
ชุดนี้ดีแล้ว
โอเค กินข้าวไหม เอาไม่กินหรอเอาไม่กินหรอกไม่กินหรอก คือเป็นภาษามนุษย์แล้วทุกวัน ทำมือด้วย กินข้าวไหมกินข้าวไหมไม่กินหรอก เนี่ยแหละครับ ที่มาของคำว่าแนท แนทอาบน้ำหอมเนี่ยแหละครับ <laughs> ของจริงครับเป็นคนฉีดน้ำหอมงี้จริง ไหนทุกคนดูตามผมแกลองพูดดิกินข้าวไหมไหนพูดดิพูดดิพูดได้จอดิกินข้าวไหมพูดดิกินข้าวไหมกินข้าวไหม ไม่กินหรอกกินข้าวไหม เอาทุกคนลองพูดตามสิกินข้าวไหมกินข้าวไหม ที่มาคำว่าหอม100 เมตร <laughs> ก็ฉีดขนาดนี้พี่น้ำไม่หอมได้ไง ใช่ไหมพี่ ไปไหนกันที่ไหนนะ โป๊ใส่รองเท้าให้เขาหน่อยแล้วกัน นะครับ ใส่เต็มเครื่องไปเลยดีกว่าวันนี้โป๊ไปหน่อย ลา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 มีเงมีซามีเงมูซา ลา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 ลืมอะไรไหมเนี่ย ไปหาข้าวทานกันครับ วันนี้นัดกันไปหาข้าวทานกัน วันนี้ผมอยู่คนเดียวลุงป้อมไม่อยู่ ป้อมกลับบ้าน อย่าลืมไปซื้อกลุ่มปิดกันด้วยนะทุกคน โอเคครับไว้เจอ โอเคครับไว้เจอกันทุกคน โอเคครับไว้เจอกันทุกคนผมไป โอเคครับไว้เจอกันทุกคนผมไป ก่อนนะ